สวัสดีเพื่อนๆชาว Ox Cash ทุกท่านเลยนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยจะมาแนะนำวิธีการเช็คนะครับว่าเงินที่เราโอนเข้าไปเนี่ยนะครับ จ่ายไปเพื่อซื้อตัว tron เนี่ยเหรียญเนี่ยนะครับเพื่อเอามาอัปเกรดนะครับในส่วนของ Ox Cash กับในส่วนของการซื้อ Energy เนี่ยนะครับ เข้าแล้วหรือยังก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ในระบบของตัวTronLink นะครับเราต้องอันนี้ต้องไปติดตั้งอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ TronLink อ่ะก็กดไปที่ TronLink พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย ดูง่ายๆเลยนะครับของเพื่อนๆเนี่ย ข้างบนตรงนี้เนี่ยนะครับเราโอนไป 550 ใช่ไหมครับ 550ถ้าผมจำไม่ผิดข้างบนตรงนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 200 ประมาณ 240 นะครับแล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะประมาณ100กว่าประมาณ104เหรียญประมาณนั้นนะครับประมาณนี้เพราะว่า ก็โอนไปเนาะนะครับเราก็จะได้มาประมาณนี้ นะครับเราก็สามารถทีนี้ต่อไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปซื้อ Energy ได้แล้ว ของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ จะไม่มีใช่ไหมครับจะขึ้นเป็นแถบสีเทาแบบนี้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราจะต้องไปขั้นตอนต่อไปก็คือพอเมื่อเงินเข้ามาแล้วนะครับเราต้องไปซื้อ Energy ต่อนะครับ ก็ไปทำตามขั้นตอนเนาะนะครับแล้วจะได้เริ่มต้นเลยนะครับไปให้เพื่อนดูเช็คแค่นี้ เช็คง่ายๆนะครับตรงนี้มีเหรียญเข้าไหมตรงนี้มีเหรียญเข้าไหมแล้วเข้าตามจำนวนไหมนะครับพื้นฐานก็ประมาณนี้นะพอดีผมจำตัวเลขคร่าวๆได้ประมาณเนี้ย240แล้วก็ข้างบน240แล้วก็ข้างล่างเนี่ยประมาณ104เหรียญประมาณนั้นนะครับเพื่อเอาไปอันข้างบนเอาไปอัปเกรดนะครับข้างล่างเอาไปซื้อ Energy นะครับไปซื้อแก๊สค่าแก๊สนั่นเองที่เราจะเอาไว้รับโอนเหรียญโอนเข้าเหรียญประมาณนี้อ่ะนะครับก็ฝากให้เพื่อนชาว Ox Cash ทุกท่านเลยนะครับก็เหมือนเดิมก่อนจบการบรรยายก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะสวัสดีครับ